เชียงดาวไม่ต้องจองที่พักล่วงหน้าก็สามารถมาพักได้ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากมาพักเชียงดาวในช่วงหน้าหนาว อาจจะยังไม่รู้ว่าเราไม่ต้องจองที่พักล่วงหน้าเราก็สามารถมาพักที่เชียงดาวได้เลย โดยทริปนี้เราเริ่มต้นเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ ไปอำเภอเชียงดาว แล้วต่อด้วยการเดินทางไปหมู่บ้านนาเหล่าใหม่ ก่อนถึงทางขึ้นดอยเพื่อไปหมู่บ้านนาเหล่าใหม่ เราจะพบกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว ซึ่งที่นี่จะอนุรักษ์ผีเสื้อพันธุ์ต่างๆ มีผีเสื้อให้เรารับชมหลากหลายชนิด โดยที่นี่มีค่าผ่านทางคนละ สามสิบบาท และค่ารถยนต์ หกสิบบาทต่อคัน และแล้วเราก็ถึงหมู่บ้านนาเหล่าใหม่ โดยที่นี่เราสามารถมาเดินตามหาที่พักได้เลย โดยเราไม่ต้องจอง ซึ่งที่นี่มีที่พักหลากหลายราคาขึ้นอยู่กับวิวของแต่ละที่พัก เราได้บ้านพักหมอกอรุณราคา แปดร้อย บาทต่อคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในบ้านพักกันเลยนะคะเดินขึ้นบันไดมาแล้วพบกับบรรยากาศดอยหลวงเชียงดาวหน้าบริเวณบ้านพักกันเลย ต่อด้วยไปดูข้างในกันก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้เราเรียบร้อย แล้วข้างในห้องก็จะมีที่นอน หมอน และผ้าห่มให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่คาเฟ่ระเบียงดาว ซึ่งห่างจากที่พักเราประมาณ สามร้อย เมตร สามารถเดินเท้าไปได้เลยเราอาจจะจองที่พักระเบียงดาวไม่ทัน แต่เราสามารถมาคาเฟ่ระเบียงดาวได้ โดยที่นี่บรรยากาศอบอุ่น ผู้คนคึกครื้น แสงสวย เห็นวิวดอยหลวงชัดเจน โดยเราสามารถสั่งน้ำอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อไปรับประทานพร้อมกับการชมวิวดอยหลวงที่แสนจะสุดใกล้ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เหมือนกับเราได้โอบล้อมด้วยภูเขา ด้วยโอบล้อมด้วยดอยหลวงเชียงดาว และนี่ก็เป็นรูปที่เราถ่ายมาจากกล้องมือถือซึ่งสวยงามมาก เรากลับไปทานข้าวมื้อเย็นที่บ้านพักจัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งกับข้าวมื้อนี้รวมกับราคาบ้านพัก แปดร้อย บาทที่เราได้จ่ายไปแล้วนั่นเอง ทานอาหารไปพร้อมกับการชมวิวดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งบรรยากาศตอนเย็นดีมาก ซึ่งใครหลายๆคนต้องอยากมาสัมผัสอากาศหนาว ที่ดอยหลวงเชียงดาวแน่ๆเลยค่ะ และต่อด้วยหมูกระทะที่เราซื้อเพิ่มในราคา ห้าร้อย บาท อากาศเย็นๆต้องหมูกระทะเท่านั้น ไปเดินเล่นเพื่อย่อยอาหารกัน ชาวบ้านที่นี่เป็นกันเองพูดคุยทักทายกันเหมือนญาติมิตรสนิท ชาวบ้านจะออกมาขายข้าวปลุกงา มันปิ้ง แล้วเราก็จะเดินทางไปกันต่อที่ท้ายหมู่บ้าน ไปพบกับบ้านพักแสงตะวัน ซึ่งบ้านพักแสงตะวันก็ขึ้นชื่อในเชียงดาว โดยเรามานั่งที่ระเบียงบ้านพักแสงตะวัน และเห็นวิวที่พักด้านล่างในยามค่ำคืน ที่แต่ละบ้านพักเปิดไฟเพื่อส่องสว่างให้เราเห็นในยามค่ำคืน ตื่นเช้าวันใหม่เพื่อมาชมหมอกในช่วงเช้า โดยเวลา เจ็ดโมง เราตื่นเช้าเพื่อเปิดประตูนอกบ้าน เพื่อมาดูหมอกในช่วงเช้า เราจะเห็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะโผล่พ้นขึ้นมาจากยอดดอยให้เราเห็นในตอนเช้า มีเด็กมาเสิร์ฟข้าวต้มในตอนเช้ากันแล้ว เติมพลังก่อนออกเดินทางต่อ เราจะพลาดคาเฟ่จุดไฮไลท์สำคัญของเชียงดาวไม่ได้ นั่นก็คือคาเฟ่บ้านลีซู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ที่นี่จะเห็นดอยหลวงชัดเจนคือวิวของที่บ้านลีซู ที่หลายๆคนอยากมาพักนั่นเอง แต่ต้องจองล่วงหน้าเนื่องจากบ้านลีซูมีคนเข้าพักเป็นจำนวนมาก นี่ก็คือบรรยากาศภายในของบ้านลีซู ถึงเวลากลับเชียงใหม่กันแล้ว แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ณเชียงดาว ขอบคุณหลายๆคนที่ดูมาจนถึงท้ายคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย